สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ Reviews All นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการเอ่อ เอาเอาไอไอลูกศรเนี่ย ลูกศร shortcut หน้า desktop เนี่ย เอาออกนะฮะ เอาลูกศรนี้ออกนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามนะครับ บางคนอาจจะไม่ชอบไอ้ลูกศร shortcut ตรง desktop นะฮะ วิธีการง่ายๆนะครับ ก็คืออันดับแรก อ่านะคลิกที่ ปุ่ม Start นะครับ แล้วก็ ค้นหาที่ Regedit นะฮะ พิมพ์อย่างพิมพ์อย่างนี้นะครับ เอ่อ R E G E D I T นะครับ อ่าแล้วก็คลิกขวาทีนึงแล้วก็ Run as administrator นะครับ โอเคนะฮะ อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็ อันดับอ่าช่วงแรกมันจะอยู่แบบนี้นะครับ เลือก คลิกที่ลูกศรที่ H key classes root นะฮะ คลิกที่ลูกศรนี้นะครับ ปั๊บอ่าแล้วก็หลังจากนั้น เราก็ทำการหาเลยนะฮะ หาตัว L นะฮะ ข้างหน้านะครับ เอ่อ L นะฮะ อันนี้นะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ ตัว L นะฮะ แล้วก็ไปหาที่ L N K ไฟล์นะฮะ L N K F I L E นะครับ ตัวนี้นะฮะ หาตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิก คลิกทับเลยนะฮะ คลิกครั้งเดียวนะครับ คลิกซ้ายครั้งเดียวนะครับ ต่อไปมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะเจอตรงนี้นะฮะ ให้ให้ดูที่ is shortcut นะฮะ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็กดขวาทีนึงนะครับ แล้วก็กด delete นะฮะ delete is shortcut นะฮะ แล้วก็ delete นะครับ โอเคนะฮะ เอ่อแล้วก็กด yes นะฮะ โอเค หลังจากนั้นไม่มีแล้วนะครับ กดปิดนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นทำการ restart เครื่องนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต restart เครื่องก่อนนะครับ อ่าโอเคนะครับ หลังจากที่ผม restart เครื่องแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ไม่มีลูกศร อ่า shortcut เลยนะครับ โอเคนะฮะ สวยนะฮะ ไม่มีลูกศรดูสวยกว่าปกติกว่าที่มีลูกศรนะครับ โอเคนะฮะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ผมนะฮะ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ อ่านะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย